โอเคก็สวัสดีทุกคนด้วยนะฮะ อยู่กับผม FKLzz นะครับ วันนี้เราอยู่เกม Sausage Man หรือว่า พับจี ไส้กรอกของเรานั่นเองนะฮะ วันนี้ผมจะมาบอกวิธีแก้เมาส์หันกระตุกไม่ smooth ใน BlueStacks กันนะครับ มีวิธีแก้ยังไงเข้าไปดูกันเลยครับ
ก่อนที่จะเข้าไปรับชมคลิปวิดีโอกันนะครับ ผมอยากให้ทุกคนกด Subscribe Like Share เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคอนเทนต์ดีๆแบบนี้ด้วยนะครับ
ตอนนี้ช่อง FKLzz สามารถสมัครสมาชิกรายเดือนได้แล้วนะครับ พร้อมรับสิทธิพิเศษไปเลยนะครับ มีราคาทั้งหมด สี่ ระดับนะครับ Supporter Level หนึ่ง ยี่สิบ บาทต่อเดือน Supporter Level สอง ห้าสิบ บาทต่อเดือน Admin สามร้อย บาทต่อเดือน วี ไอ พี หนึ่งพัน บาทต่อเดือน แล้วผู้สมัครสมาชิกเวลา Comment ในไลฟ์สดหรือ Comment ที่ใต้คลิป ก็จะมีป้ายผู้สนับสนุนเท่ๆอยู่หลังชื่อนะครับ แล้วก็สามารถที่จะใช้อิโมจิที่เรากำหนดไว้ได้นะครับ สมัครกันเยอะๆนะครับทุกคนแล้วเจอกันครับ โอเคฮะทุกคนตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ในเกมนะครับ หลังจากที่ผู้ชมประสบปัญหานะครับในการเล่น พับจี ไส้กรอกและหันเมาส์กระตุกแบบนี้เลยนะครับทุกคนนะดูนะฮะ ผมวิ่งอยู่นะครับ ทุกคนดูที่เอฟเฟกต์แสดงการแตะด้านขวามือเลยครับ ผมหันไปเรื่อยๆนะครับ แต่มันจะกระตุกเป็นช่วงๆแบบนี้ใช่ไหมครับทุกคน อ่ามันไม่ smooth เลยนะครับ มันทำให้เราเล่น พับจี ไส้กรอกบน BlueStacks แบบลำบากมากเลยนะครับ มีวิธีแก้ง่ายๆเลยให้ทุกคนนะปลดล็อกเมาส์มานะครับ แล้วก็ไปที่การควบคุมเกมนะครับ ตัวแป้นพิมพ์ตัวนี้นะ ให้กดคลิกขวานะครับ แล้วให้ทุกคนมาที่ตรงนี้นะ ของทุกคนจะเป็น เอฟ หนึ่ง นะครับ ตัวนี้นะ จะเป็น เอฟ หนึ่ง นะครับ แต่ของผมเปลี่ยนปุ่มเป็น Control นะครับ ให้ทุกคนกดคลิกขวาอีกทีครับ แล้วให้ทุกคนมาที่คำว่าบิตนะครับ ที่เป็นหนึ่งนะครับ ให้ทุกคนกดติ๊กหนึ่งทีนะครับ แล้วกดลบไปเลยครับ ให้ทุกคนตั้งเป็นสองนะครับ แล้วก็กดปิดไปได้เลยนะครับ กดกากบาทนะครับ แล้วกดบันทึกหนึ่งทีครับ โอเคฮะ แล้วปิดกากบาทไปเลยฮะ แล้วก็ลองเล่นดูเลยครับทุกคน อ่า ตอนนี้เราก็หัน smooth แล้วนะครับทุกคนนะ ไม่มีอาการกระตุกแล้วนะครับ หันเมาส์แบบลื่นมากเลยครับตอนนี้ อ่า เล่นได้ปกติเลยนะครับทุกคนนะ เดี๋ยวผมไปหยิบปืนยิงให้ดูนะครับ อ่า ตอนนี้ก็หันได้สะดวกเลยครับทุกคนนะ ไม่กระตุกไม่หลอนไม่อันนี้แล้วนะครับ อ่า เป็นไงกันบ้างครับ หลังจากที่ปรับไปแล้ว Comment บอกกันได้นะครับทุกคนนะ แค่นี้นะครับ เราก็สามารถที่จะแก้เมาส์หันกระตุกไม่ smooth ใน BlueStacks ได้แล้วนะครับ
ถ้าหากคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ก็ฝาก Comment Subscribe Like แชร์กันด้วยนะครับทุกคน และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของเรานะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ